สักครู่นะครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีนะครับเด็กๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ปกครองที่เข้ามาฟังนะครับด้วยเนาะนะครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่13กันยานะครับเนาะ วันนี้คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับเนาะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้วนะครับเนาะเราก็ยังเหลือแบบฝึกหัดท้ายเล่มอีกนะครับครั้งที่แล้วนะครับเราทำกันค้างอยู่ถึงหน้า114นะครับหน้า114ก็คือกิจกรรมเรื่องการนะครับตัวกลางของแสงนั่นเองนะครับเนาะ ลักษณะการมองเห็นนะครับต่างกันอย่างไรนะครับเมื่อมีวัตถุมากั้นแสงนะครับเรายังเหลือข้อ6ข้อ7นะครับดังนั้นครั้งนี้นะครับให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า114เลย นะครับแล้วเรามาช่วยกันทำเลยนะครับ โอเคนะครับเนาะ ก็นะครับเป็นการสรุปกิจกรรมจากครั้งที่แล้วที่เราดูกันเนาะอาทิตย์ที่แล้วอาจจะมีการเรียนการสอนที่ค่อนข้างจะติดขัดเพราะว่ามีการประชุมผู้ปกครองแล้วก็ครูทุกท่านก็มีการมีหน้าที่นะครับรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปเนาะนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่า บางชั่วโมงอาจจะต้องส่งคลิปหรือบางชั่วโมงอาจจะไม่ได้ส่งไปเนี่ยนะครับเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะมาทดแทนกันในอาทิตย์นี้แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมก็จะทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะข้อ6นะครับเขาบอกว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆนะครับเมื่อมีวัตถุ กั้นแสงมากั้นอ่ะเด็กๆค้นพบอะไรบ้างครับหลังจากที่เรียนเรื่องนะครับตัวกลางของแสงไป เด็กๆค้นพบอะไรบ้างครับ
เออ
ลองตอบคุณครูมาสิ ไอด้าลองตอบคุณครูสิ ค้นพบอะไรบ้างครับจากการเรียนเรื่องนี้ไป
ค้นพบวัตถุที่มันไม่สามารถให้แสงผ่านไปได้แล้วให้แสงผ่านได้เป็นบางส่วน
โอเคตอบอย่างนั้นก็ได้นะครับเนาะตอบอย่างนั้นก็ได้สักครู่นะ
ลักษณะ ครูหน้าอะไรอ่ะ
นะครับ หน้า114จ้านะครับเนาะ วัตถุ บางชนิด นะครับสามารถ ให้แสงผ่านได้ นะครับ เรียกว่าตัวกลางทึบ
คิดอะไร
ตัวกลาง โปร่งแสง และตัวกลาง โปร่งใส นะครับ
อยู่ไปก่อนแล้วกัน
ส่วน วัตถุบางชนิด ไม่ นะครับ ไม่สามารถให้แสงผ่านได้ นะครับเรียกว่าตัวกลางทึบแสง โอเค
โอ้ครูยาวจังเลยอ่ะครูทำไมมันยาวจัง
<laughs> นะครับมันเป็นการสรุปคล้ายๆกับสรุปกิจกรรมเนาะว่าเราได้อะไรยังไงบ้างนะครับเนาะไม่เป็นไรครับยาวๆแหละนะครับจดไป โอเคนะครับ ทางสามงามเป็นไงบ้างเด็กๆนะครับเห็นมีคนบอกว่าทางแม่น้ำยมขึ้นเยอะเลยเป็นไงบ้างครับเด็กๆน้ำท่วมอะไรกันไหม
ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
นะครับ
ท่วม
เด็กๆห้ามไปเล่นน้ำนะ
น้ำท่วมหนัก
ถ้าเป็นไปได้เด็กๆอย่าเล่นน้ำนะครับเนาะอันตรายนะครับอันตรายนะครับเด็กๆจะห้ามเล่นน้ำกันนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ
ท่วมเยอะมาก ครับ
ใช่ ครับ
เท่าไหร่ครับ
นะครับน้ำมันเ
เตอร์ไป500สิลูก
ป็นน้ำมาจากทางเหนือเนาะนะครับแม่น้ำยมเนี่ยนะครับจุดกำเนิดน่าจะมาจากประมาณ
500
จังหวัดแพร่นะครับแพร่กึ่งลำปางนะครับเนาะ
ใช่เหรอ
นะครับเนาะแม่น้ำยมเนี่ยที่น้ำเขามาเร็วเพราะว่าเขาไม่มีเขื่อนนะครับดังนั้นการที่เขาไม่มีเขื่อนเนี่ยน้ำมันจะมา 100% เลยเด็กๆนะครับมันจะมาเป็นมวลน้ำเลยทางเหนือมีเท่าไหร่ก็ลงมาเท่านั้นนะครับเนาะแต่และในหน้าแล้ง
แม่น้ำยมน้ำจะท่วมอยู่แล้วครู
รวมแล้ว
นะครับ ท่วมแล้วด้วย <laughs> มีคุณพ่อบอกท่วมแล้วด้วย <laughs> ครับท่วมเยอะไหมครับผมทางนู้นท่วมเยอะไหมครับ เนาะ นะครับน่าจะท่วมเยอะอยู่เนาะทางนู้นนะครับเนาะทางลังนกเห็นได้ข่าวว่าทางลังนกทางวังจิกแถวนั้นแม่น้ำยมน่าจะท่วมเยอะเนาะนะครับน่าจะเข้านาเข้าอะไรแล้วถ้าเป็นทางตะวันออกของพิจิตรก็จะเป็นแถวทับค้อแถว วังไซปูนพวกนี้เนาะ
ครูบ้านหนูที่นาน้ำท่วมเต็มเลย
นะครับเนาะ
ที่นาน้ำล้นเต็มเลย
นะครับดีที่วันนี้มัน
ตัวผม น้าผมก็มีครับ
ดีที่วันนี้มันอากาศมันเปิดให้เนาะท้องฟ้าเปิดให้
น้าผม ตามมาตาม จระเข้มาปล่อยซะหน่อย มั่ว
<laughs> นะครับเนาะถ้าสมมุติว่าครึ้มมาตกตอนเย็นอีกแล้วก็หนักอีกนะครับเนาะเพราะว่าพายุมันขึ้นฝั่งที่เวียดนามใช่ไหมพายุไอโกนเซินใช่ไหมโกนเซินอ่านว่าโกนเซินใช่ไหม
คอนโซลครับ
โกนเซินนะครับเนาะก็ขึ้นฝั่งกลายเป็น depress
เพราะว่าภาคเหนือได้ไปแล้วได้แล้วพายุไป
ใช่กลายเป็น depression ธรรมดานะครับ
คุณหนูยังไม่เสร็จนะ
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่พิโลก
นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะเด็กห่วงสุขภาพโควิดก็พอทนอยู่แล้วเนาะยังจะมีแบบโรคเดี๋ยวโรคไข้หวัดโรคนู่นโรคนี่เข้ามากันอีกนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวกันอีกแล้วนี่ครับ เนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคเด็กๆนะครับเนาะมาดูข้อ7กันนะครับอย่างที่คุณครูเคย
ยังไม่เสร็จครู
โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวใครยังไม่เสร็จทำไปก่อนนะครับส่วนใครเสร็จแล้วมาช่วยครูตอบข้อ7เนาะเพราะว่าข้างบนครูยังไม่ได้ลบนะครับจะได้ให้ทำไปเลยนะครับเนาะข้อ7นะครับอย่างที่ครูเคยสรุปเคยบอกไว้นะครับวิธีการสรุปวิธีการทดลองนะครับคือเราต้องบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนาะนะครับดังนั้นใครคือในที่นี้ใครเราเรียนเรื่องอะไรอยู่ครับใครในที่นี้คืออะไรเราเรียนเรื่องอะไรอยู่
ตัวกลางของแสง
ตัวกลางของแสง นะครับตัวกลางของแสงอันนี้คือใครนะครับทำอะไรก็คือเป็นอยู่คือ is am are นั่นเองนะครับเนาะก็คือนะครับ เนาะคืออะไรมั่ง คืออะไรมั่งตัวกลางของแสงคือ
วัตถุโปร่งใสเหรอครับ
วัตถุนะครับที่ แสงนะครับใช้ ผ่าน นะครับมีอยู่ นะครับมีอยู่กี่ประเภท3ประเภทนะครับมีตัวกลางอะไรบ้างครับ
ตัวกลางโปร่งใสตัวกลางโปร่งแสงตัวกลางทึบแสงครับ
ตัวกลางโปร่งแสงตัวกลางโปร่งใสเนาะ ใส แบบนี้ครับตัวกลาง โปร่งใส และตัวกลาง ทึบแสงโอเคนะครับใส่ไปเลย โอเคนะครับ เวลาที่นักเรียนสรุปอะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับนักเรียนใช้หลักนี้ไว้เลยนะครับก็คือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใครในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นสัตว์หรือเป็นพืชอะไรก็ได้นะครับเนาะเป็นสิ่งของก็ได้นะครับก็คืออะไรนั่นแหละ what ก็คืออะไร นะครับ who คือใครใครในที่นี้ก็คือ อะไรก็ได้นะครับอะไรก็ได้ที่เราใช้เป็นเขาเรียกว่าใช้เป็น noun เนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือใช้เป็น noun หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือใช้เป็นประธานของประโยคนะครับในที่นี้ก็คือตัวกลางของแสงนะครับก็คือใครนะครับทำอะไรก็ is am are นั่นแหละนะครับ verb to be ของเด็กๆที่เด็กๆนั่นหรือว่าอาจจะเป็น verb อะไรก็ได้นะครับเนาะเป็นกริยาอะไรก็ได้ก็คือในที่นี้นะครับคือวัตถุนะครับอันนี้ก็คือเป็นกรรมใช่ไหมนะครับก็คือใช้เป็นรูปประโยคแบบนี้แหละนักเรียนในการใช้สรุปนะครับอย่างสมมุติว่านักเรียนเรียนวิชาภาษาไทยเขาให้สรุปว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ให้สรุปนะครับให้จับใจความสำคัญถ้าเป็นภาษาไทยโจทย์มันจะบอกว่าให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่นักเรียนได้อ่านอะไรอย่างนี้เนาะนักเรียนก็ต้องจับเลยว่านักเรียนอ่านเรื่องอะไรอยู่นะครับเนาะและใครเป็นตัวละครสำคัญนะครับใคร เขาทำอะไรล่ะกับใครที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็อธิบายไปอันนี้คือการสรุปใจความสำคัญนะครับและเด็กๆก็จะสามารถรู้ว่าเรื่องนั้นเขาดำเนินเรื่องอะไรยังไง เนาะนะครับถ้า
ต้องสอบครูบอมไปฉีดวัคซีนมาครับ
อะไรนะครับใช่ครับวันเสาร์ครูไปฉีดวัคซีนมานะครับไปฉีด
ผมเห็นอยู่
<laughs> โอเค
นั่งอยู่ร้านโทรศัพท์
อ๋อครับผมไปฉีดวัคซีนมาวันเสาร์ตอน10 โมงนะครับนั่นแหละก็
ก็
เนาะไปฉีด
ที่ไหนอะครู
ที่ท็อปมาจ้า
ท็อปพาซอ
ใช่ฉีดที่ท็อปพลาซ่ามาไปฉีดอีกเข็มหนึ่งก็วันที่2นะครับวันที่2 ตุลาเลย
แม่หนูฉีดครบแล้วครู
ดีแล้วครับเนาะก็ฉีดไปก่อนนะครับเนาะแต่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็ยังสามารถเป็นโควิดได้นะครับแต่คือมันจะบรรเทาอาการที่เราแบบว่าจะติดขึ้นมาจะเป็นขึ้นมานั่นแหละนะครับบางทีเชื้อโรคอาจจะว่าเชื้อพวกนี้อาจจะไม่ลงปอดเนาะอาจจะไม่ได้ทำลายระบบหายใจเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะทางที่ดีถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือท่านผู้ปกครองคนไหนเนาะนะครับเขาน่าจะเปิด walk in อยู่ไหมครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะถ้าน้ำหนักเกินหรือว่าถ้ามีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปฉีด walk in ไปฉีดได้เลยนะครับเนาะนะครับไปฉีดก่อนดีกว่านะครับเนาะมีอะไรให้ฉีดตอนนี้ฉีดไปก่อนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าของดีจะมาตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เนาะ
เสร็จแล้วครู
โอเคครับมีใครยังไม่เสร็จบ้างครับใครยังไม่เสร็จยกมือให้คุณครูดูหน่อยเร็วนะครับเราจะได้ไปพร้อมกัน
น้องผมแป๊บนึงครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ได้ครับได้ครับเราจะได้ไปพร้อมกันเนาะนะครับเพราะตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่หน้า
ไม่มีคนยกมือเลยครู
<laughs> นะครับตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่หน้านะครับเนาะบางคนเขาอาจจะแคปหน้าจอไว้แล้วก็เดี๋ยวไปทำตอนที่ไม่ได้เรียนนะครับ เนาะ
คือแพนเค้ก
ไปได้เลยครับ
นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่ง
แพนเค้ก เค้ก
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง นะครับเพื่อนๆไม่มีใครยกมืออะไรใช่ไหมครับถ้าไม่มีใครยกมือคุณครูจะไป
กินอยู่
โอเคนะครับเนาะน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะงานดังนั้นคุณครูขออนุญาตไปต่อนะ
เอาตังค์ไป
โอเคครับ เปิดหน้าถัดไปเลยเด็กๆนะครับเป็นหน้า100เท่าไหร่นะ100เท่าไหร่อันนี้ จะตรงกับ
117
100
117เนาะตรงกันนะครับตรงกันเนาะ
17
แม่ทำ116หรอครู
116ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นความคิดของเด็กๆเองเด็กๆทำได้เลยนะครับเนาะหน้า116เขาก็บอกว่าฉันเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวกลางของแสงเด็กๆก็สามารถอธิบายก็จดบันทึกไว้นะครับว่าเรียนเรื่องนี้นะครับรู้อะไรบ้างยังไงบ้างอาจจะเขียนเป็น mind mapping ก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็น นะครับหน้าที่ของเด็กๆที่จะบันทึกไปนะครับเผื่อว่าวันหลังเนี่ยเราอาจจะเรียนป.5 อาจจะเรียนป.6 แล้วเอ๊ะนะครับคุณครูเขาพูดถึงตัวกลางของแสงนี่นะเดี๋ยวเราอาจจะหยิบหนังสือป.4 มาเราจะได้จำได้ว่าอ๋อเรื่องนี้ไงที่เราเรียนอันนี้อันนี้แบบนี้นะครับเนาะนั่นแหละเด็กๆจะได้มาทบทวนความจำนะครับเป็นการทบทวนความจำอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทที่2นะครับเรื่องตัวกลางของแสงซึ่งเรื่องนี้นะครับเราจะมาสอบกลางสอบปลายภาคกันนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับมาดูข้อ1ข้อ1นะครับเปิดหน้า117นะครับมาดูข้อ1ข้อ1เขาบอกว่าอะไรครับเขาถามว่าอะไร เกสลองอ่านให้ครูฟังดิอ่านโจทย์ให้คุณครูฟังหน่อยดิเกส ข้อ1ข้อ1เขาถามว่าอะไรครับ
ถุงพลาสติกที่ใช้ เอ้ยแป๊บนึง
จ้า
ร้อน
ใส่ของร้อน
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกที่ใช้รองของร้อนเป็นตัวกลางของแสงหรือไม่ถ้าเป็นตัวกลางของแสงจะเป็น ตัวกลางชนิดใดเพราะเหตุใด
นักเรียนเคยเห็นถุงที่เขาใส่กับข้าวไหม เคยเห็นถุงที่เขาใส่กับข้าว
เคยเห็นค่ะ
นะครับถุงที่เขาใส่กับข้าวเนาะก็คือ
หนูเห็นทุกวันเลยครูหนูขายของ
ถุงร้อนนะ ครับเนาะเด็กๆคิดว่าแสงผ่านได้ไหมในถุงพลาสติกนั้นเด็กๆคิดว่าแสงผ่านได้ไหม
ผ่านได้ค่ะ
ผ่านได้นะครับเนาะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆเขียนก่อนว่านะครับเนาะเป็นตัวกลางของแสงนะครับเนาะ เป็นตัวกลางของแสง
พอดี เมื่อเช้านี่ติดว่าไปหาปลาพี่คนเลยก็เลยไปเก็บของผู้ไป
เป็นตัวกลางของแสง
หาก็เจออะไร แต่แรกนึกว่าตุ๊กตาตอนแรกอ่ะตายแล้วใช่ก็เลยเดิน
ประเภทอะไรครับเด็กๆคิดว่าเป็นประเภทอะไร
ครูทำไมเป็นครูเขียนอย่างนั้นนะ
อ๋อครูขอโทษนะครับกดชิปไม่ติด
มันไม่
<laughs> อ่ะโอเค
<laughs>
นะครับเป็นตัวกลางของแสงซึ่งตัวกลางของแสงเนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภทถูกไหมเด็กๆคิดว่าเป็นตัวกลางของแสงประเภทใดครับ เด็กๆคิดว่าเป็นตัวกลางของแสงประเภทใดครับอันนี้
โปร่งใสค่ะ
โปร่งอะไรนะ
โปร่งใสค่ะ
โปร่งใสไหมโปร่งใสเด็กๆเห็นผ่านถุงไปเด็กๆเห็นภาพชัดเจนไหม เด็กๆเห็นภาพ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนค่ะ
ผมว่าชัด
ชัดเจนใช่ไหมเนาะโอเคนะครับก็คือเป็นตัวกลางประเภทตัวกลางโปร่งใสนะครับ
ใช่ครับ
ตัวทีครับตัวกลาง โปร่งใส
โปร่งใส
ใช่เนี่ยกดชิปไม่ไปแล้วมันไม่ขึ้นสระโอโทษทีครับ
น้ำมัน
โอเคตัวกลางโปร่งใส
เสร็จพร้อมครูเลย
นะครับเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะเราเห็นอะไรครับ
เพราะ
เพราะเราเห็นอะไร
ของร้อนชัดเจนเหรอ
เราเห็นของที่อยู่ ภายในถุงชัดเจนโอเคนะครับก็คือเราเห็นของภายในถุงชัดเจนนั่นเองอย่างสมมติใส่กับข้าวเราก็รู้ใช่ไหมว่าในถุงมีอะไรบ้างนะครับมีหมูมีผักมีน้ำมีอะไรยังไงเนาะรู้ว่าเป็นกับข้าวอะไรเราเห็นชัดเจนดังนั้นนะครับมันก็เลยเป็นตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะครับตัวกลางโปร่งใส นะครับแต่ก็มีถุงบางชนิดนะนักเรียนที่เขาเป็นถุงแบบมันมนๆหน่อยเนาะนะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะครับเราอาจจะเห็นภายในไม่ชัดเจนอะไรประมาณนั้นนะครับเราจะเนาะมันก็มีหลายประเภทนะครับถุงนะ
ใช่ค่ะไปขยี้มันก็จะไม่ค่อยชัดเจน
<laughs> ใช่ไหมนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวทำก่อนเนาะให้เวลาทำนะครับ ส่วนใครทำเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จพร้อมครูเลย
อ่านข้อ2รอเลยนะครับเดี๋ยวครูจะถามข้อ2แน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันนะครับให้เพื่อนที่ยังทำไม่เสร็จเขียนก่อน
ครูบอมเห็นอะไรไหม
เด็กน้อยเหรอ น้องเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
น่าจะสักเดือน2เดือนได้มั้งเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เพิ่งออกค่ะ
โอ้โหเพิ่งออกเลยใช่ไหมครูยังให้เยอะไปใช่ไหม นะครับดีใจด้วยเนาะมีน้องแล้วเนาะนะครับเป็นพี่ที่ดีแล้วกันนะครับดูแลน้องเยอะๆเนาะ
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอเคตรงนี้นะครับใครยังไม่เสร็จบ้างใครยังไม่เสร็จขอยกมือให้คุณครูหน่อยครับผม ส่งสติกเกอร์ยกมือให้คุณครูหน่อยแล้ว นะครับมีปีใหม่นะครับเขายกมือมาปีใหม่ครับไม่เป็นไรคุณครูรอนะครับเราจะได้ไปด้วยกันเนาะ ปีใหม่เอาลงแล้วปีใหม่เสร็จแล้วเหรอเอาลงแล้ว
เหรอคะ
โอเค
เดี๋ยว
โอเคนะครับได้ไปต่อนะข้อ 2 นะครับ
เร็วมากเลยประธานเขียนเร็วมาก
นะครับเนาะ ข้อ2นะครับ อันนี้กระจกส่องแสงกระจกที่ใช้ส่องหน้านะครับหรือที่เราเรียกว่ากระจกเงานะครับเขาบอกเป็นตัวกลางของแสงหรือไม่เพราะเหตุใด
เป็นตัวกลาง ของแสงหรือไม่
เด็กๆคิดว่าแสงผ่านได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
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 นะครับเนาะดังนั้นก็คือ
ไปสะท้อน เฉยๆค่ะ
ไม่ใช่
สะท้อน
ตัวกลางของแสง
ไม่ใช่ตัวกลางของแสง
เพราะแสงทำไมครับ
เพราะแสงผ่านไม่ได้
เพราะแสงผ่านไม่ได้นะครับเนาะเพราะแสงผ่าน
ส่องปุ๊บสะท้อนปั๊บ
นะครับเนาะ
ใช่ ส่องแล้วก็กลับไปที่เดิม
ใช่นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของธาตุบางชนิดนะเด็กๆนะครับกระจกเนี่ยเนาะเป็นธาตุซิลิคอนนะครับซิลิเกตนะครับเนาะที่เขาเอาไว้ทำกระจกแล้วเราสามารถเขามาสะท้อนกลับมาได้
ส่งแบบดิจิตอล
100% นะครับเป็นภาพเสมือนนะครับภาพเสมือนเราจะไม่ได้เรียกว่าภาพจริงนะครับเวลาเราส่องกระจกเนี่ยไม่ได้ภาพ
ภาพเสมือนจริง
ภาพเสมือนเราจะใช้ภาพเสมือนก็คือคำว่าเสมือนก็คือเหมือนเราคล้ายกับเราแล้วแหละคล้ายกับสิ่งที่เราส่องนั่นแหละ
แต่เวลาเราส่องถ้าเรายกมือขวามันก็ยกมือซ้าย
นะครับ ถ้ามันยกมือขวาเหมือนกันนี่วิ่งนะบอกก่อนนะวิ่งเลยเนาะเราเนาะ
ผีเลยแหละครู
<laughs> นะครับเดินผ่านกระจกแล้วถ้านะครับ
วิ่งหนีเลยสิคะ
ถ้าเราหันสมมติว่าเราเดินไปไหนแล้วเราเดินผ่านกระจกเราหันไปมองกระจกแล้วแต่กระจกไม่มองมาหันเรานี่ต้องอย่าอยู่นะหนูนะวิ่งนะ
วิ่งหนีเลย
วิ่งหนีออกนอกบ้านค่ะ
วิ่งหางจกตูดเลยครู
ใส่วิญญาณหมาเลย
ปีนป่าลาบไปเลย
นะครับโอเคนะ
แล้วแม่ถามว่าวิ่งหนีอะไร
วิ่งมาหลงบ้าน
โอเค นะครับอ่ะ
ครูถ้ามองไปในกระจกแล้วเห็นเป็นหมาล่ะครู
จ๋า อ้าวนะครับก็เป็นตัวเองแล้วงั้นอ่ะตัวเองก็เป็นหมาที่งั้นอ่ะ
อะไร <laughs> ว่าเป็นหมา
นะครับอย่ามองเห็นตัวเองเป็นหมานะ <laughs> โอเค นะครับ ข้อนี้ใครยังไม่เสร็จบ้างข้อนี้สั้นมากเลยนะครับน่าจะเสร็จกันแล้วมั้งเนาะใช่ไหม เสร็จกันยังเอ่ย เสร็จกันยังครับตรงนี้น่าจะเสร็จกันแล้วใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่ออีก2ข้ออีก2ข้อนะครับวันนี้อีก2ข้อ นะครูขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ ข้อนี้มาดูข้อนี้กันนะครับในข้อนี้นะครับมันจะมีวัตถุ A B และ C นะครับเนาะซึ่งวัตถุ A B และ C เนี่ยนะครับมันเป็นคนละชนิดกันเลยนะครับเรารู้ได้ไงว่าเป็นคนละชนิดกัน
ไม่ใช่อีราฟไหมอ่ะ
เพราะน่าจะใช่นะฮะน่าจะเป็นยีราฟเนาะแต่มันน่ารักเกินใช่ไหมคอมันสั้นๆนะมันน่าจะคอยาวกว่านี้เนาะ
น่ารักมากอ่ะ
<laughs> นะครับเนาะมันน่าจะคอยาวมากกว่านี้เนาะนะครับ
คอสั้นมาก แล้วหน้าไม่เหมือนยีราฟด้วยครู
แล้ว ผมอะไรเนี่ย
นะครับเนาะ โอเค นะครับมาดูการยีราฟอันนี้นะครับยีราฟอันนี้นะครับเขาบอกว่ามีวัตถุ3ชนิดเนี่ยบังยีราฟอยู่บังน้องยีราฟอยู่นะครับเนาะซึ่งแต่ละชนิดเนี่ย
อันแรกน่าจะเป็นตัวกลางทึบแสงนะครู
นะครับมีคนตอบมาแล้วเว้ยมีคนตอบมาแล้วอ่ะไหนๆก็มีคนตอบมาแล้วนะครับวัตถุ A เป็นอะไรครับเป็นตัวกลางอะไรครับ
ตัวกลางทึบแสง
แสง
ตัวกลางทึบแสง นะครับเพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะแสงผ่านไม่ได้
ก็มันไม่เห็นอะไรเลย
เพราะอะไรครับ
แสงผ่านไม่ได้
เพราะแสงผ่านไม่ได้
เพราะอะไรใครตอบได้บ้างเพราะอะไรครับ
แสงผ่านไม่ได้ครับ
แสงผ่านไม่ได้
เพราะนะครับ
แสงผ่านไปไม่ได้
เราต้องบอกว่าเพราะมองไม่เห็นอะไร
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นข้างหลังเนาะมองไม่เห็นด้านหลังนะครับมองไม่เห็นด้านหลังแล้วกัน มองไม่เห็น
ยีราฟ
ด้านหลังนะครับ โอเค นะครับข้อ B ล่ะ B เป็นตัวกลางอะไรนะเด็กๆ
ตัวกลาง
โปร่งแสงครับโปร่งแสงค่ะ
ตัวกลางโปร่งแสงค่ะ
โป่งอะไรนะ
โปร่งแสง
โปร่งแสงค่ะ
โอเคตัวกลาง โปร่งแสง
โปร่งแสง
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะ กลางส่วนครับ
เพราะเห็น ไม่เห็นไม่ค่อยชัด
เขาเห็น ส่วน
นะครับเพราะมองเห็น นะครับ ได้ แต
โอ้เห็นไหม่เอกเอ้ยเห็นไหม
ไม่
แต่หูครู
เห็น
โอเคโอเค
เห็นไปแล้ว
โอเคเป็นคนใต้เลยใช่ไหมเป็นคนใต้เลยใช่ไหมเป็นเทนไปเลย นะครับ เรียน
ลิ้นมันพันกันครู
โอเคนะครับมองเห็นได้แต่ไม่ชัดเจนนะครับมองเห็นได้แต่ไม่ชัด
คนสุพรรณเลย
เป็นคนเนอร์เลยเนาะเป็นเนอร์สุพรรณเลยใช่ไหม
คนเนอร์สุพรรณ
พิจิตรเราก็เหนือนะเด็กๆนะครับคือเนี่ยเราพูดอย่างเงี้ยเราพูดปกติของเราใช่ไหมแต่พอเราไปเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยเราเพื่อนครูที่กรุงเทพบอกมึงจะพูดเหนืออะไรเนี่ยอะไรโทษทีขอโทษใช้คำหยาบนะบอกว่ามึงจะพูดเหนืออะไรเนี่ยไอเราก็ไม่รู้ไง
เหนอแบบ
เราเหนือพิจิตรนะครับ
ก็พูดปกตินะครู
ใช่ ไม่เชื่อลองไป
ปกติแล้ว
เหนอตรงไหน
ฟัง แถวเมืองเก่า
สำเนียงคนกรุงเทพกับสำเนียงคน
ใครอยู่แถวเมืองเก่าแถวโรงเช้า
น่าต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เนอ
แถวโรงช้างเมืองเก่าโรงช้างเนี่ยนะครับโอ้โหจะเหนือลองไปฟังได้เลย
เหนอมากอ่ะ
<laughs> นะครับเนาะคนพื้นเมืองคือเมื่อก่อนเนี้ยนักเรียนนะครับ
ครู ครูหนูขอตอบข้อสี่เลยได้ไหม
ข้อ C ตอบเลยมานะครับโอ้โหใจร้อนวัยรุ่น
ตัวกลาง
รู้
ใจร้อนมา
โปร่งใส
ตัวกลางโปร่งใส
ตาโปร่งใสค่ะ
โอเ
มองเห็นชัดม
เห็นได้
ค
าก
นะครับตัวกลางโปร่งเห็นไหมสระโอไม่ขึ้นอีกแล้วตัวกลางโปร่งใส
เห็นได้ชัดเจนเลย
<laughs>
นะครับเพราะมองเห็นได้ทำไม
ดีมากคนสุพรรณ
มองเห็นได้ทำไมครับ
ได้ชัดชัดเจน
มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ
เจน
มองเห็นได้ชัดเจนโอเคนะครับ ตามนี้เลยเก่งมากนะครับเนาะ มาอีกข้อเดียวเดี๋ยวปล่อยไปกินข้าว
เป็นคนเนย
อีกข้อเดียวเดี๋ยวปล่อยไปกินข้าวนะครับรู้แล้วว่าหิวกันแล้วครูก็หิวเหมือนกันออกไม่ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูยังไม่เสร็จ
<laughs> โอเค
แต่ว่าครูทองรับแล้ว
อะไรนะ
ผมก็ชักเริ่มแล้ว
อะไรนะ <laughs> นะครับเนาะ
ครูบาก็หิวใช่ไหมคะ
ใช่ปกติถ้าอยู่โรงเรียนนี่เราจะกินตอน 11:30 ใช่ไหมนะครับแต่พอเรียนออนไลน์เราก็จะ
ใช่กินตรงเป๊ะเลยแล้วได้เล่นด้วย
<laughs> ได้เล่นด้วย
ได้เล่นย่อยอาหาร
ได้เล่นย่อยอาหารนะครับแต่ถ้ามาโรงเรียนเด็กๆต้องเว้นระยะห่างกันด้วยนะแล้วก็ใส่แมสกันด้วยนะถ้าได้มาโรงเรียนกันนะครับเนาะ
เล่นซ่อน
ได้ค่ะหนูอยากให้โรงเรียนเปิดเดือนหน้าแล้วอ่ะ
วันที่หนึ่งได้เจอกันแน่นอน
<laughs> อยากให้โรงเรียนเปิดแล้ว
มันต้องไปเล่นซ่อนแอบกัน
อยากให้เปิดเดือนหน้าแล้วอ่ะครู
นะครับก็น่าจะเป็นไปได้สูงนะครับน่าจะเป็นไปได้สูงที่จะเปิดเดือนหน้าเนาะ
ตอนนี้สักทีก่อน เดือนหน้าตุลาเลย ดีละ
นั่นแหละนั่นแหละ นะครับ
หน้าหนาวพอดีเลย
ตรงนี้ครูขอถามก่อนว่าตรงนี้มีใครยังไม่เสร็จบ้างครับผมตอนนี้ มีใครยังไม่เสร็จบ้างไหมเอ่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะนะครับใครยังไม่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จสติกเกอร์ยกมือหน่อยเร็วถ้าใครยังไม่เสร็จนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
น่าจะเสร็จกันหมดแล้วเนาะนะครับโอเคนะครับงั้นคุณครูขออนุญาตไปต่อข้อสุดท้ายกันเลย นะครับข้อสุดท้าย
โอเคไปเลย
นะครับเมื่อสังเกตแบบจำลองครึ่งท้องฟ้านะครับเนาะเวลาที่เรามองแล้ว
ครูอยู่ที่โรงเรียนหรืออยู่ที่บ้านนะครู
เรามองเห็นดาวเนาะ ใช่คุณครูมาทำงานที่โรงเรียนครับเนาะเขาบอกว่า
อ๋อ
เมื่อมองจากภายนอกแบบจำลองเราพบว่านะครับเราสามารถมองเห็นด้านในของแบบจำลองได้นะครับวัตถุที่ใช้ทำเป็นวัตถุทึบแสงหรือตัวกลางชนิดใดเพราะเหตุใดเด็กๆคิดว่าเป็นตัวกลางอะไรครับใครเคยเห็นใครเคยเล่นไอ้ท้องฟ้าแบบครึ่งๆนะแบบจำลองท้องฟ้าครึ่งๆอ่ะ ที่เมื่อก่อนมันจะมีใส่น้ำ
คือไงอะครู
ที่แบบเมื่อก่อนมันจะมีใส่น้ำข้างในแล้วก็มีหิมะมีไอ้อะไรอ่ะ มีเม็ดใสๆที่เอาไว้ทำเป็น
ประมาณแบบว่าลูกแก้วหิมะเหรอ
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะนะครับเนาะ
อ๋อ
เด็กๆคิดว่าไอ้ตัวที่เขาครอบไว้อ่ะเด็กๆไอ้ตัวที่เขาครอบไว้เป็นตัวกลางชนิดใด
อ๋อ ตัวกลางโปร่งใสครู
เป็นตัวกลาง
ตัวกลางโปร่งใสค่ะ
โอเคนะครับตัวกลางโปร่งใส นะครับตัวกลางโปร่งใส เพราะอะไรครับ
ถ้าตัวกลางแสงก็เจ๊ง
เพราะอะไรครับ
เพราะเห็นได้ชัดเจน
ก็เห็นได้ชัดเจน
เพราะ เราสามารถเห็น
มอง ได้ชัดเจน
เห็นได้ชัดเจน
ภายใน ได้ ชัดเจน
ชัดเจน
โอเคเก่งมากนะครับ นะครับเนาะต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนนะครับใครทำข้อนี้เสร็จแล้วนะครับอนุญาตให้เด็กๆไปพักแล้วก็ไปทานข้าวได้เลยนะครับโอเค
ออกได้เลย
เขาจะรอนั่งคุยต่อ
นะครับ อ้าวจริงเหรอ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าไอด้าสวัสดีจ้า ครับผม
ไม่ออก ไม่อยากออก
ไม่ออกด้วยไม่อยากออกด้วยอยากอยู่กับครูเหรอ
ได้
ใช่
โอเคนะ
ได้
นะครับ
ผมว่าผมออกดีกว่า
ครูหนูออกเลยนะ
ออกได้เลยออกได้เลยนะครับใครเสร็จแล้วออกได้เลยนะครับ
ครู
สวัสดีค่ะ
อยู่ห้องป.6/2 ใช่ไหม
ทับหนึ่งทับหนึ่งครูเบียร์อยู่ห้องสองจ้ะใช่คุณครูเบียร์
หนึ่ง
ลืมไป
อยู่ห้อง 6/2 คุณครูอยู่ห้อง
โอ้ ได้อยู่
อ๋อ
6/1เนาะ
เอสเปามันก็จะได้อยู่คอม
จริงเหรอ
โอเค ไม่ย้ายห้องอยู่แล้ว
ครูต้องร้องไห้ไหมเนี่ย ครูต้องร้องไห้ไหมเนี่ยโอ้ยกีตาร์จะอยู่ห้องนี้เหรออะไรอย่างงี้ต้องร้องไห้เลยใช่ไหม ฮะ
หนูก็จะอยู่ห้องนี้เหมือนกัน
ฮะ โอ้ยทางเกสทางกีตาร์เลยร้องไห้แป๊บนึงหาผ้ามาเช็ดน้ำตา
หนูไม่
ผมก็จะอยู่ครับ
แป๊บนึง
ครูครับออกได้เลยนั่นหนูอยู่ห้องหนึ่งทุกปี
วันนี้ดีอ่ะ
ได้ครับใครเสร็จแล้วออกได้เลยนะใครเสร็จออกไปพักได้เลยนะ
อยู่แล้ว
วันนี้
ฮะ
นะครับ
โคตรดีไอแชทเลยอะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปีใหม่ไปแล้วปีใหม่ไปแล้ว นะครับ
แพนเค้กก็ไปแล้วครู
โอเคไปงั้นพวกเราออกกันได้แล้วเนาะเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะครับจะได้มีเวลาพัก โอเคบ๊ายบาย
หิวจะแย่แล้ว
บ๊ายบาย
<laughs> หิว จ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณมากครับเด็กๆครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ